ชั่วโมงตกรายการมัน ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจ อันแมวเจ้าเสือ พอเห็นคนมาหลายๆแลนขึ้นหลังคาพุ่นน่ะไปลี้อยู่หลังคาฮอดแต่บ่แล่นเข้าห้อง จะได้จังค่อยไปลี้อยู่เทิงหลังคาพุ่นนะ ปีนต้นไม้ไปเขามาตัดต้นไม้มาแล่นหนีเลยเจ้าเสือ แล่นไปลี้เขาอยู่พูนอยู่สูงๆไปแอบอยู่พุ่นน่ะสิได้ลงมาง่ายบ่เนี่ยพี่น้อง ได้ลงมาง่ายบ่นี่เป็นแนวนี้ แล่นไปลี้อยู่หลังคาสูงๆพุ่นน่ะ แล่นไปลี้อยู่ไกลให้ ขึ้นหลังคาแคมๆไปเลยพี่น้อง เจ้าเสือ ย่านเขาหลาย ฮอดแต่บ่มาเลย โอ้ยบ่เห็นนะอันนั่นบ่เห็นเลยพี่น้อง อันนั้นมันจะเขียนคำว่าสยาม บ่เขียนคำว่าประเทศไทยได้อัน อีกอันหนึ่งมันเป็นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขียนคำว่าสยาม อันกาคุดนั่นนะแต่ว่าเขียนคำว่าสยามยังหาบ่เห็นอยู่มื้อนั้นก็เอาไปรีวิวอยู่ จักเอาไปไว้ทางไหนหาก็บ่เห็นเลยนี่พี่น้อง มันเขียนคำว่าสยาม มัน เอาไปรีวิวแล้วมันยามมื้อคืนมันอึดนอนจักเอาไปไว้ทางใดเหรียญก็ได้หาก็บ่เห็น ค้นจนวินมื้อวานนี่ก็บ่เห็นขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง หาก็บ่เห็นยังวะ จักเอาไปถิ่มไปไส อยากนอนไหลสิได้รื้อบาง อันนั้นน่ะห่าลางเที่ยก็ตกไปทั่วทีปทั่วแดนจักเอาไปไว้ทางใดพี่น้องหาก็บ่เห็น มันจะเขียนคำว่าสยามมา โอ้ยเหรียญห้า หาก็บ่เห็นเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังสู้ๆงั้นเดี๋ยวตนแมวหน่อยพุ่นขึ้นไปอยู่พุ่น เทิงเพดานมัน มันย้านเขา คนมาหลายๆมันย้านเพราะว่าเขาเคยไล่จับมัน มันเลยยังอั่น บ่ลืมอยู่ มันย้านเลยมันก็เลยแล่นหนีไปเลย ย้านเขาหลายก็แล่นหนีพี่น้องเอ้ยแมวก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เสียงเขาเจ้าอั่นเอิ้นกันสวดๆอยู่คนมาหลายหลายเขามาตัดต้นไม้พี่น้องเอ้ยคันบ่นั่นก็สิขออนุญาตปิดไลฟ์อันปิดอันนั้นอันบ่บ่ได้ปิดไลฟ์หรอกปิดเสียงพี่น้องปิดเสียงไลฟ์ยังไลฟ์ต่ออยู่แต่ว่าแฮ่งสิปิดเสียงไว้ย้านนั้นย้านมันเข้าเขาเจ้าหลายคนเจ้ามาเต็มรถเลยแต่ว่าแฮ่งนั้นยามมื้อคืนซั่วสินั่นก็เด้อซั่วสิได้นอนมื้อนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดต้นไม้ต้นไหลให้เขาเจ้าอีกสวัสดีค่ะประเด็นมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้องเหรียญครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าพี่น้องรีวิวเหรียญห้าบาทครุฑรเก้าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ผมก็แปดสิบเลยเหรอ
ยายดื่มน้ำอะไรไหมคะ
ห้าร้อยยี่สิบห้าสวัสดีค่ะคุณโตเตขอบคุณหลายๆเด้อหวัด